เจอแล้วค่ะ โอ้ จอมปลวกคล้ายพระพุทธรูป
3 ล้าน 4 ล้าน
ถามมาตั้งหลายหม่องครับ
เดือนสกาวนี่ละพาเขาแต่คาราโอเกะ
เดือนสกาวมั่วครับมื้อนี้
บ่แม่น บ่ได้มาเที่ยวคาราโอเกะ แต่บอกว่าซอยคาราโอเกะ
โอ้ย
ซอยคาราโอเกะเนาะ พ่อคาราโอเกะเด้
บอกว่าน้องไผ่ อันนี้เป็นว่า
เข้าไป เข้าไป
น้องกุ้งคาราโอเกะ บอกว่าน้องไผ่คาราโอเกะ
ทำงานยังไม่ตามหาคาราโอเกะ
ไปเข้าอันน้องไผ่คาราโอเกะพุ้น น้องกุ้งคาราโอเกะ โอ้ย อยู่ติดทางเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม จอมปลวกคล้ายพระพุทธรูป เหลียวไปแต่ไกลๆ นี่กะฮู้ว่าคล้ายพระพุทธรูปค่ะ โอ้ย อันนี้พุ่นไปพุ่น เข้าหนองไผ่
นามสกุลเคนตี โอ้ย รู้ซะแล้ว
เข้าหนองไผ่คาราโอเกะพุ่น
ร้านซ่อม
โอ้ เนาะ
ผมยังว่าหนองกุ้งคาราโอเกะเองวะ
ขึ้นตะโดนไปไสล่ะ เจ้าของเพิ่นมาให้สัมภาษณ์
เนี่ย มาเว้าสู่เพิ่นฟังนี่นี่
เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะ
ว่านี่มันไทยรัฐทีวีบ่ มา
บ่
มา
โอ้
ผมเบิ่งคลิปอยู่
คือบ่ส่งข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
คือบ่ส่งข่าวไป
เบิ่งคลิปอยู่ ติดตามเพิ่นบ่ค่ะเนาะ ติดตามเรื่องสกาว
ครับ ก็ติดตามเบิ่ง
มันขึ้นมาได้จักเดือน
อยู่กุดแห่นั่นน่ะ
มาจากกุดแห่ มา
มาจากกุดแห่กำบึงมาพี้เลย
มาฮอด
เป็นจังได๋ขึ้นมาโดนแล้วบ่คะ
5 นาที
ขึ้นมาโดนแล้วเด้ ตะกี้
ที่แรกว่า
ก็บ่เห็นเนาะ
ไปเบิ่งกันเอาวะ
บัดนี้น้องชายตัดไม้ออกมา มันก็ถีบโคกเข้ามา โคกเข้ามา
อ๋อ
แล้วก็บ่ถืกเด้ แต่ว่าเอาไฟมาจูด มันเป็นป่าหญ้าคาย ไฟมาจูด
อ๋อ บ่เห็นที่แรกน่ะ
ครับ ที่แรกบ่เห็น บัดนี้เห็น บัดนี้
อ๋อ
เห็นมาบ่ ผมก็เฮ็ดหยังบ่เป็นเนาะ ก็ไทยรัฐทีวีเพิ่นมา เพิ่นเลยบอกเอาผ้าสามสีมามัด มาอันนี้ให้
มากางฮ่มให้นำ
ครับ ฮ่มนี่ผมก็มาเอาฮ่มเด็กลูกไส้หลานไส้มา
ฮ่มน้อย
ครับ
ปาด
ขึ้นมาได้จักเดือน เห็นมาได้จักมื้อแล้วนี่
เห็นมาแต่งวดมันออก
อ้าว ปาด ขึ้นมาโดนแล้วตัวซั่น
สองสามงวดล่ะ
โอ้ แต่แม่นหวะ
ผมเฮ็ดหยังบ่เป็นนะ
แต่ว่าได้เลขบ่
อันงวดว่างหันเว้ย งวดออก 28 แล้วเจ้าได้ 38
โอ้ งวดออก 28 ได้ 38
ครับ
อ๋อ
แล้วเจ้าเบิ่งเอาสิบ่
เจ้าก็แป้งแล้วมาลูบเอา
แป้งมาลูบเอา
ครับ
มาให้ Jew แดงขอเบิ่งดู
อ้าว เบิ่งดู โอ้ย ก็ตั้งท่ามาอย่างดีพุ่นละเนาะ
นี่ได้ครับ นี่ เบิ่งอยู่นี่ นี่
เพิ่นจุดไว้ เออ บ้านเลขที่เท่าใด
15 เท่าไหร่ตุรุ่น
ฮะ
155 บ่
บ้านเลขที่ผมนั่น 120 ของน้องชายนั่น 155
อ๋อ 155 ตรงกัน
อายุ 53 ปี
54
54 ปี 53
3
บ้านเลขที่ 155 อันนี้บ้านเลขที่ใดก็
56 นี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้
อ๋อ
ขึ้นมาโดดแล้วบ่นี่โดดแล้ว
ขึ้นมาโดนตื่นดิ
ให้โซ่มา งวดสองงวด
หยาข้านบ่
แม่นมันเป็นปลาหยา
หยาค่า
ปลาหยาค่าบ่มีคนเห็นมีแต่เอามาทิ้งลงทิ้งลง ได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
เมื่อวานนี่
ไปได้ตัวไหนครับ
ก้อนนี่ไทยรัฐทีวีเรามา
ครับ
มา คือเศร้าแล้วก็มาอีกเด้อเศร้า
ไทยรัฐบ่
แม่น
ว่าเห็นได้ตัวดีนะ
ใกล้มือแล้วเพิ่นก็ต้องมาแล้วเนาะ
ได้เด้งานถือลอตเตอรี่เลขท้ายฮอดอัน
โอ้ยหาแนวมามุ่งให้ดีๆแน่
แต่ว่าผมว่า
ใต้ดินทั้งอัน
ถือเลขว่าดีก็บ่มุ่งให้เพิ่นตัว
เจ้าก็ว่าวันที่8นี่ฝนสิตก
โอ้ยพอเนี่ย
วันที่8
ซื้อหลายเนาะ
เอาเนื้อมาตั้งเอาเสามาตั้งบัดนี้ก็เอาหลังคา มาใส่เนาะ
40,000
เสี่ยวหยังดี
หลายเป็นแสน
ถือทุกงวดบ่
แล้วงวดนี้ได้
งวดนั้นงวดบางจีนี่คือ15
ครับ แล้วงวดนี้ได้หรือไหมครับ
งวดนี้บ่
บอกเนี่ยปวดภัยเนี่ยมันหามีโศกนำ
ว่ามัน
ไปดู
เอาบัด
เห็นตลอด
ก็ไปดูเขาก็ถามเนี่ย
นี่คือสิ บางหันรอก15เนาะ งวดนี้ก็สิ ถ้าว่าถอยก็สิ50
ถอยมันบ่
โอ้โอ้งามมักมักมัก
50นี่ตรงกับเลขน้องไส้โทรมาจาก
นี่น่าคืออัน
ฟังเพิ่นบอกกับท่านผู้ชม
วันนั้นว่ารถป้ายที่รถผมเนาะออก6446ถือกัน2-3งวดนี่เด้ วันนี้มาฝันอีก
ค่ะ
ฝันว่าถอยหลังกลับ
ฟัง
ที่ตมมันความรถ
เพิ่นเด้อค่ะ
เพิ่นได้บอก
กับบ่ค่านะ
บ่ายสาม
ถอยได้
บอกแล้วค่ะ
ทะเบียนรถผมมัน5064
ผมยังติดตาม
มันออก64แล้วมันสิมาออก50บ่วะ
ก็มีความเป็นไปได้
ก็เลยมักว่าสิซื้อ250นี่ละ
อ๋อ250
ติ
251ตรงกับเลข
เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเอา เฮามาก็ต้องเอาธูปเอาเทียนมาแล้วก็เอาแป้งมาลูบเนาะไทยรัฐเพิ่นมาลูบติ
มีแป้งเยอะบ่
เพิ่นได้ตัวใดคะไทยรัฐเนี่ย
รุ่นเอาแป้งมาลูก
เอาแป้งมาให้เพิ่นรู้เพิ่นรู้เนาะมาหามา
แม่น
น้ำกัน
แป้งเอาธูปเอาเทียนมาพร้อม
ให้ตาเพิ่นนี่พาเฮ็ดตัวโศกน้ำกันเฮาได้มาพอกันเนาะ
จังใดคลิปนี้ขออนุญาตเอาไปลงเลยนะครับเด้อ
ครับครับว่าแต่ผมสิได้3งวด4งวดแล้วบ่ได้หลาย
บ่ ปาด
งวดละ5,000 6,000
โอ้
มันใจบ่ใหญ่บ่กล้าเล่น
บ่
ทั้งวันเท่ากับสื่อคำนี้นะครับ
ไม่ได้ใส่หลา
ใส่
งวดนี้ได้250บ่
ครับ
250บ่ได้ซื้อน้ำไผบ่ได้เกาะกระแสเลขดังติ
บ่
แต่ว่า50ข่อยมัก
เลขดังพระเจ้า
พันว่าเขาได้เก็บเหรียญละเหรียญราชการที่
ดังนี่มันหลายๆงวดมันสิถือ
อันนี้เห็นเลขหยังเนาะนี่เห็น3ทางใต้
378
378บ่ค่ะ อ้าวตรงกัน
ได้ บ่
ตรงกันกับเลขผู้578ตัวนี้
ทุบยาอยู่บ่อยู่นี่ เท่าแล้ว
ผู้578แล้วให้อัน78แล้วให้87นำ
กับไฟกับบ่มีแล้ว
ค่ะท่านผู้ชม จอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปเหลียวมากอะคือพระพุทธรูปเลย อยู่บ้านหนองกรุงค่ะ บ้านหนองกรุงอำเภอสว่าง ตำบลทรายมูล ออกจากสว่างมาอยู่ซ้ายมือค่ะ จากสว่างไปสกลอยู่ซ้ายมือ ตรงที่ว่าร้านหนองกรุงคาราโอเกะ
ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะเด้อ
เลยหนองไผ่คาราโอเกะมานะคะเห็นตัวเลขบ่บางหันที่เห็นเป็น
ตาดีได้ตาไล่ก็ได้
เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นเลขเก่า ฟังนั่นคือเห็นเลข70นี่ค่ะ
นะครับที่เป็นบอกครับเป็นปกติมาหลายงวดแล้ว ลองเอาไปเป็นนะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่ง
เบิ่งให้เดินเบิ่งมุมใดก็คือพระพุทธรูปเนาะ เบิ่งมุมใดก็เป็นพระพุทธรูปบัดบ่ว่ามุมหน้ามุมข้างมุมหลัง จ้าเห็นหน้าไปทางที่ถาม
เห็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิป
ผู้มีโชคบ่อยๆเนี่ยค่ะมองเห็นตัวใดค่ะ เรียกกระทำพิธีไหว้แล้วเนาะ
เห็นตรงไหน
ผ่าสามสีสี่สีไหว้แล้ว
เอามึงดู
ไหว้แล้วขอแล้ว
ผมมี73อยู่นี่
เห็น73บ่
เห็นคล้ายๆกันอยู่ครับเห็นคล้าย
เห็น73
ดอลลาร์เห็น7ตัวเดียวนะครับ
เดือนจะกล่าวลงทุน
ลงทุนหนังเลย
หัวมือเลย3
เจ็ดสัตว์อยู่เจ็ด
แม่นเห็นที่แรกก็เห็น3นั่นแหละ
ใช้อยู่ใส่ซีดูตา
สาม
นี่
ที่เห็นคล้ายกันนะครับก็คือ
เห็นอยู่ตรงนี้ก็สาม
เอ้ยสัตว์เมืองเจ็ด
อันนี้
ลาดลาด
เดินทางมา
73บ่
บงเนื้อนะครับ
เจ็ด
ว่ามัน73
เจ็ดสัตว์เลย
เจ็ดซัดเล่นบ่ค่ะ
เออ
ที่เป็นเห็นก็คือ
ตรงใดค่ะ
7นะครับ
สัตว์
นั่นบ่
อันนี้ก็สามกับ นี่เจ็ดบ่จะเพิ่นเห็นอยู่หม้องใดอ่ะสี่แน่พอ
เห็นมาสีของเด้อ
สี่คนนั่นดิตลาดอยู่องค์นึง
สี่ก็ได้ประมาณ
เห็นตัวแล้วเจ็ด
อ๋อเห็นตัวแล้วท่านผู้ชมเห็นตัวเดียวคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
เห็นชัดเลยมา
อ่ะมึงเนาะอ่ะ
เอาผมดูอ่ะมึงเห็นตัวไหน
เอานู่นกันเอานู่นกัน
เห็นตัวไหน
เห็นตัวใดจ้าว่าต้องใส่กล่องมือค่ะท่านผู้ชมมันแจงแห้ง มันอันแดดแห้งเฮากล่องชัด ตัวไหนจ้าว่า
เห็นแล้ววะ
เห็นแล้ว
ตัวใด
เห็นแล้วเห็นแล้วจะเป็นพูดเดียวนะ
เออเห็นแล้วยังอู้ผู้เดียวเด้อท่านผู้ชมเห็นตัวไหนคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อเนาะเอาสมีแล้วครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปด้วยนะคะ
เห็นตัวใดเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาไปเบิ่งตัวใดเห็นเป็นตัวใดกัน
เดี๋ยวให้รูปไปก่อนตัวเนาะเนาะเอาสิจะไปพิจารณา
ตัวใดก็บัดนี้
เจ็ดผมเห็นเจ็ด
เห็นเจ็ดบ่
73
73โอ้ยเพิ่นเห็น73ท่านผู้ชม เจ๊แดงก็หลอดปองหลอด บ่ พ่อนั่นก็เห็นเจ็ดงาม
เจ็ดงาม
พ่อนี่ก็เห็นเจ็ดงาม
เจ็ดเจ้าก็สี่ของมึงดู
เจ็ดนั่นแหล้วงามอีหลีเจ็ด
เจ็ดงามอีหลีนี่
อ๋อห้วย โอ้ถ้ามองไปไกลๆมัน
นี่บ่
แม่น
แม่น
น้อยๆเนี่ย
ตัวเทิงตัวใหญ่นั่นน่ะใหญ่
ใหญ่เลยใหญ่มันเกิ่งเลย
นี่นี่นี่
แม่น แม่นคัน
เจ็ดเห็นคักขนาดนี้
แม่นแม่น
เจ็ดกับหยังล่ะ
จะไปมองตัวน้อยมอง
บ่
มองเป็นตัวใหญ่เลย เจ็ด
เจ็ดตัวใหญ่เห็นว่า
ข้างหน้าเป็นตัวใด มันเห็นเป็น 73มาซั่น
คือบ่เห็นน้ำมูว่ะตาบ่ดีมั้ง
หกบ่นี่ เจ็ดบ่นี่
เห็นตัวใด
ถ้าหก
นี่เขาว่าเขาเห็นหกอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่เขาว่านี่เขาว่าเห็นแต่ที่แรก
หกใหญ่ เจ็ดใหญ่
แล้วเจ็ด
ตัวนี้แม่นหยังตัวเจ้าว่า
โอ้ยตาบ่เห็น
คือเลขหกเด้อนี่
เห็นหูมันก็บ่นั่นเด้อเขาว่า
นี่เลขเจ็ด ท้ายๆคือเป็นเลขหยังดอก
เห็นแล้วเห็นตัวไหนว่าซั่นคอยทำทั้งคน
เจ๊แดงเห็นมีห้าหรือหกเทิงๆแล้วก็เลขเจ็ดตัวนี้เนาะ
เจ็ดงาม
เจ็ดงาม
เห็น18ว่าซั่นทั้งอื่นทั้งนี้ว่า โอ้ย
ใจ
แน่น เห็น18พันว่า
เอาท่านผู้ชมเพิ่นเห็นเลข73เนาะ ท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ
สามก็อยู่
ฮะ
3
อ๋อ 378บ่ YouTube นี่
แม่นจุด
อ๋อ378จุดเมื่อคืนนี่บ่คะ
ครับ
378ซื้อกลับหกประตูเอาเฮ้ย
นี่เขาเห็น 78เจ้าของเห็น18
เนาะ <laughs>
เนาะเอา
ท่านผู้ชม
นี่มันขึ้นจะมาเอิกไหมเอาลูกไปแล้วนี่มันขึ้นเท่ากับว่าซ่องไฟ
มื้อแรงมาขอรถ เออมาขอรถมื้อแรงนี่
มันมีแค่รับอยู่เขาต้องฟังไฟบางอย่างขึ้นเอาว่าต้องให้มันไฟอย่างเอาไฟสายเข้ามาซ่องเอา
มาขอเอาเที่ยเพิ่นโผดภายเฮาเนาะ
คือเป็นโตวันห้าทุ่ม
แม่นแม่นเอาท่านผู้ชมลำด้วยถูกหวยไปน้ำกันงวดนี้
ท่านได้เบิด
พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะ
เนี่ยมือแรกกับไฟสายขายมา